สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาด เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้ สี่โมงครึ่ง รีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ ห้าโมงครึ่งครับ พบกับคอนเทนต์ดีๆจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุลประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จากจุฬาลงกรณ์ Business School และผมเล็กมนชัย วงศ์กิติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ครับ เราก็จัดรายการกันมานานนะครับ แล้วก็เจอกับอาจารย์เอกตั้งแต่เป็นด็อกเตอร์ ตอนนี้ก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เป็นประธานหลักสูตร แล้วก็ยังล่าสุดอีกฮะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ อาจารย์เอกก็ไปเป็นอะไรนะฮะ อะไรเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะอาจารย์ อาจารย์เอาทุกอย่างเลยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้อยากเป็นคือเขาขอมาแล้วก็เห็นว่า
อ๋อเหรอฮะ
ร่วมด้วยช่วยกันก็สนุกดีก็คงคงจะได้เข้าไปร่วมกันก็เลยไปช่วยดูแลศูนย์บริการวัคซีนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ศูนย์บริการวัคซีน
ครับ
ฮะ
ก็ไปเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์บริการวัคซีนคือ มีคนเข้าใจผิดนึกว่าผมเป็นหมอเยอะมากเลยช่วงที่ผ่านมา
หน้าให้อาจารย์
น่าให้ไหมแล้วก็เดินมาสวัสดีค่ะคุณหมอแล้วก็ถามเรื่องวัคซีนจมเลยผมไม่มีความรู้ครับผมไปเป็นรองผู้อำนวยการด้านสื่อสารองค์กรครับ
ฮะ อ่า
<laughs> ไปสื่อช่วยสื่อสารไม่ได้ไปช่วยอะไรเรื่องวัคซีนโดยตรงครับ
และศูนย์นี้เป็นของใครมีหน้าที่อะไรอาจารย์
ครับเราก็วันนี้ก็เลยคิดว่าเอาเรื่องนี้มาพูดคุยประชาสัมพันธ์แล้วก็ในเมื่อจุฬาเองเรากำลังมี
ฮะ
เรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งสำหรับคนไทยก็คือเรื่องของการมีวัคซีนของคนไทย ที่พัฒนาขึ้นโดยคนไทยเป็นครั้งแรกเนี่ยวันืนี้ก็เลยคิดว่า
อ ม
ทำเป็นเทปพิเศษไหมคุณเล็ก
เยี่ยมเลยฮะ
คือคือแทนที่จะเป็น Biz Genius ปกติเราจะให้เรื่องราวของวัคซีนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเป็นพระเอกเป็นเทปสำคัญที่หลายคนคงอยากฟัง
วัคซีนโดยคนไทย
ครับ
โห
แล้วก็เรื่องที่ ต้องคุยกันก็จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์วัคซีน
ฮะ
ครับ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยเราจัดศูนย์บริการวัคซีนสำคัญอยู่ที่จามจุรีสแควร์
ครับ
ก็เดินทางง่ายรถใต้ดินก็ถึง นะครับก็อยู่ตรงบริเวณแยกสามย่านนี่เองแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสี่
อืม
ก็จะเจอศูนย์บริการวัคซีนของจุฬาครับ
ฮะ
เรารับเราสามารถที่จะบริการวัคซีนได้จำนวนมากทีเดียวก็ประมาณ สองพัน พันกว่า สองพัน
ว้าว
ทุกวันนะครับก็แล้วก็ที่สำคัญคือได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจากคณะวิชาต่างๆของจุฬาและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มีคุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยรวมถึงสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา
ฮะ ครับ
สภากาชาดไทยมาบวกเข้ากับคณะเภสัชของเราคณะพยาบาลของเรานะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆคณะบดงคณบดีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์โดยตรงก็ไปเป็นอาสาสมัครกันเต็มศูนย์เลย
อืม
นะครับบริหารจัดการกันเสกขึ้นมาใช้เวลาเสกประมาณ
ฮะ
สี่ห้า วันทำเป็นศูนย์ปั๊บฉีดมาจนวันนี้เนี่ยเราฉีดมาน่าจะ ยี่สิบสามสิบ วันแล้วครับ
เร็วมากเลยอาจารย์สำหรับการรวมพลังกันของคนจุฬาแล้วก็พันธมิตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งหลาย
ก็ต้องขอบพระคุณมากเพราะว่าทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ต้องขอบพระคุณ
ฮะ
ทางฝั่งของเอกชนเองเล็กๆน้อยๆเขาก็มาช่วยนะครับเช่นแบบเอาน้ำขวดมาให้เอาอาหารมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรที่ไม่ใช่ทางการแพทย์แต่เขาก็เหนื่อยคุณแม่บ้านนี่เช็ดกันมือเป็นประวิงคุณคุณเล็กคิดออกปะคือคนหนึ่งลุกต้องเช็ดคนหนึ่งลุกต้องเช็ด
ครับ ครับ
แอลกอฮอล์ต้องอยู่ในมือตลอดเวลาคนที่จัดคิวโอ้โหคนเป็นพันคนนะจัดคิวเขาเรียนมาด้านอื่นเนาะ ทุกคนไม่ได้เรียนมาด้านของ queuing เนี่ยเขาต้องมาคอยจัดคิวทุกคนทำด้วยใจแล้วก็เป็นอาสาสมัครอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าชื่นชมอาจารย์ที่คณะท่านหนึ่งเป็นอาจารย์ด้านการเงินมาทุกวัน
ฮะ อืม ฮะ อืม
แล้วมีลูกเล็กด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วผมยังชื่นชมอาจารย์ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะการที่เจอคนเป็นพันๆคนต่อวันเนี่ยถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิมเสมอทำไมอาจารย์ถึงทำอาจารย์เขาบอกว่า ถ้าไม่ทุกคนคิดอย่างนี้หมด ก็จะไม่มีใครมาร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะไม่แก้ปัญหาสักทีเขาขอมา register มาช่วยพิมพ์ช่วยทำงานช่วยเก็บแฟ้มก็ยังดีแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่เหนื่อยกว่าในกรณีนี้
ฮะ นี่คือน้ำใจที่มีให้กันอาจารย์สักนิดนึงที่อาจารย์บอกวันหนึ่งโอ้รับคนได้เป็นพันคนศูนย์อยู่ที่ตรงจามจุรีสแควร์เนี่ยมัน walk in เข้าไปฉีดได้ไหมอาจารย์มันต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับก็เล่าให้ท่านฟังว่าศูนย์ของจุฬาก็มีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าเราเน้นอยู่ด้วยกันสองกลุ่มคือกลุ่มบุคลากรทางการศึกษา
ครับ
กับกลุ่มผู้บริการสาธารณะ บุคลากรทางการศึกษาไม่ใช่แค่คุณครูเพราะว่าเด็กๆถ้าเปิดเทอมปั๊บเด็กๆไม่ได้เจอแค่ครูเด็กๆเจอคุณภารโรง
ครับ ครับ
เด็กๆเจอพี่ๆเจ้าหน้าที่เด็กๆเจอคนในโรงอาหารของโรงเรียนงั้นอะไรก็ตามที่อยู่ในสถาบันการศึกษาแล้วพอจะช่วยได้เราก็จะหยิบกลุ่มนี้มาเพราะว่าถ้าเด็กเปิดเทอมปั๊บไปเจอคนเหล่านี้เกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเอากลับไปบ้านโอ้จะเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลย
ฮะ
ครับแล้วเด็กๆเองโดยเฉพาะเด็กประถมเด็กมัธยมเนี่ยถ้าไม่ถึงสิบแปดฉีดไม่ได้ดังนั้นเราต้องกันคนที่อยู่รอบข้างเขา นะครับ
อืม
รวมถึงคนจุฬาเองเราก็พยายามทยอยฉีด
ฮะ
ครับแล้วคนที่อยู่ในในจุฬาเองไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่ดูแลความสะองความสะอาดรปภลงไปถึง นิสิตที่มีความเสี่ยงสูงเช่นต้องไปฝึกงานอะไรเงี้ยเราให้มาฉีดก่อน
ครับ
ก็พยายามเพราะเรา ถึงแม้เราจะบอกว่าเราทำได้พันกว่าคน สองพัน คนที่จามจุรีสแควร์ก็ใช่ว่ามันเยอะเมื่อเทียบกับคนทั้งหมดในกรุงเทพมหานครก็เป็นประมาณนี้ครับผู้ที่ให้บริการสาธารณะที่เราเชิญมาเช่นขสมก
อืม ครับ อ๋อฮะ
ครับไปรษณีย์
ฮะ
ครับท่านเหล่านี้ เอ็ม อาร์ ทีรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเชิญมาเพราะว่าเขาเหล่านี้จะเจอคนอีกเป็นจำนวนมากผมถามไปที่ไปรษณีย์ไทยถามว่าบุรุษไปรษณีย์นี่เจอคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่เอาของไปส่งวันละประมาณกี่บ้านบอกสองร้อยกว่าบ้านต่อคน
ฮะ เท่าไหร่ฮะ เยอะจัง
ใช่
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาเนี่ย มีความเสี่ยงและเขามีความมีสิทธิ์กระจาย ความเสี่ยงออกไปได้อีกเยอะมาก ดังนั้นก็ต้องบริหารจัดการกลุ่มเหล่านี้ก่อน ก็เป็นวิธีการของเราที่ฉีดวัคซีนในรูปแบบของ Group Registration คือต้อง Register มาเป็นกรุ๊ป
อืม
แล้วก็มาลงทะเบียน แล้วก็ฉีดพร้อมกันตามรายชื่อนั้น เพราะฉะนั้นเดินเข้ามาเฉยๆไม่ได้ครับ
อ่างั้นสร้างความเข้าใจตรงนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่จุฬาทำและอาจารย์ก็ไปเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วงรับผิดชอบด้วย
ครับ
สำหรับตัวศูนย์บริการตัวฉีดวัคซีน
ครับนั้นการสื่อสารเรื่องวัคซีนก็จะออกมา เช่นเราก็จะให้ความรู้ งั้นฝากท่านเลยนะครับ
ฮะ
ทำแค่เรื่องของการฉีดวัคซีนไม่ได้ เราต้องให้ความรู้วัคซีนด้วย วันนี้เนี่ยที่ ที่เพจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือจุฬาลงกรณ์ University ใน Facebook แล้วก็ในสื่ออื่นๆของจุฬานั้นเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโออยู่สองตัว ซึ่งทำโดยวิทยุจุฬาด้วย
ฮะ
ก็เป็นคลิปวิดีโอของน้องฟรัง
ฮะ
แล้วก็อาจารย์อาจารย์นรินทร์นะครับอาจารย์ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์นรินทร์หิรัญสุทธิกุล ท่านเป็นประธานเรื่องของโควิดจุฬาน้องฟรังเองก็นิสิตคณะแพทย์เราก็เอา
ครับ
เอา ว่าที่คุณหมอกับคุณหมอผู้ใหญ่ มาคุยกันแบบอาหลานให้ฟังในมุมมองความรู้เรื่องของวัคซีนดีๆอ่าก็ไปตามฟังกันได้
อืม ฮะ
แล้วก็ท่านอาจารย์โอภาสจากคณะแพทย์ก็มาลงลึกในเรื่องของรายละเอียด วัคซีนว่า เอ๊ะน่ากลัวไหมควรฉีดไหมมันจะเกิด side effect อะไรบ้างมันจะต้องทำงานทำไงต่อไปต้องปฏิบัติตัวยังไงไปฟังได้เต็มที่งั้นก็จะมีอันนี้ด้วยที่ฝากไว้ก็ศูนย์วัคซีนทำหน้าที่สื่อสารความรู้วัคซีนด้วย
อืม อืมให้บริการด้วยให้ความรู้ด้วย
ครับ ครับ
ครับนอกจากตัวศูนย์วัคซีนเนี่ยขยับเข้ามาใกล้อีกก็คือเรื่องวัคซีนนี่แหละอาจารย์
อ่ามีคนถามเยอะมากคุณเล็ก
ฮะผมเองก็ถามอาจารย์หลังไมค์เหมือนกันนี่แหละฮะก็คือผมได้ยินได้ฟังจากรายการ Biz Genius นี่แหละว่าทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีสองคณะที่พยายามพัฒนาอยู่คือคณะแพทยศาสตร์อีกอันหนึ่งก็คือคณะเภสัชศาสตร์
ครับ ครับ ใช่ก็เรียนว่าวัคซีนของจุฬาเนี่ยเป็นวัคซีนที่ถ้าพูดถึงการพัฒนาขึ้นในประเทศไทยนั้นเนี่ยนำหน้าที่สุด อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าวัคซีนที่เราใช้ทุกวันนี้ก็มีประสิทธิภาพหมดนะขอให้ได้รับการรับรองและมีมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามอย่างเบื้องต้นของศูนย์วัคซีนเราฉีดชิโนแวค
ฮะ ครับ
ตอนแรกคนก็เดือดร้อนชิโนแวคดีไหมไม่ดีสุดท้ายพอ ดับเบิลยู เอช โอ รับรองคนก็คลายใจ ครับ
อาจารย์มองเป็นเรื่องการตลาดเนี่ยมันคือเรื่องของ
อ๋อ
trust คือเรื่องของของแบรนด์นี่เกี่ยวไหมอาจารย์
เกี่ยวมากแล้วก็มีหลายคนบอกมีประเด็นอะไรบ้างผมโอ้ยมีทุกประเด็นเลยประเด็นเรื่องของเอ่อ
ฮะ
country of origin
ฮะ
มาจากประเทศไหน
อ๋อฮะ
ก็เกี่ยวนะคุณเล็กคือ คนคนก็บอกเออวัคซีนจีนกับวัคซีนยุโรปวัคซีนจีนกับวัคซีนอเมริกาคืออารมณ์พอมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของยาที่เป็นยาตะวันตกวัคซีนมันเป็นยาตะวันตกเนาะไม่ใช่ยาตะวันออกไม่เหมือนสมุนไพรไงสมุนไพรถ้าเป็นสมุนไพรก็คงจีนมั้ง
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่พอเป็นยาตะวันตกปั๊บคนก็รู้สึกว่าอ๋ออเมริกายุโรปดูจะมีภาษีเหนือกว่าทั้งที่ยังไม่รู้หรอกว่าจริงๆข้างในมันเป็นอะไรแต่พอได้ยินว่าวัคซีนซึ่งเป็นยาตะวันตก
ฮะ
แล้วมาจากจีนอาจจะไม่ดีเท่าของตะวันตกก็ได้มั้งก็อาจจะมีเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่แบบนี้แล้วพอมี ดับเบิลยู เอช โอ อีก
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ ตอนแรกเนี่ยยังไม่รับรองชิโนแวคอย่างเป็นทางการปรากฏว่าก็รอมานานพอ ดับเบิลยู เอช โอ เข้าไปรับรองก็ดีขึ้น ถูกไหมครับเอ่อเรื่องพวกนี้ก็เกิดขึ้น
ฮะ
มีเรื่องของการสื่อสารและเรื่องของแบรนด์มากทีเดียว อีกอย่างหนึ่งอันนี้ฝากไว้เลย เรื่องของการเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคคุณเล็ก
ยังไงครับ
Grass is greener on the other side.
แปลว่าแก้วสีเขียว <laughs> หญ้าคนบ้านคนอื่นอ่ะมันเขียวกว่าบ้านของเรา
บ้าใช่
อ่ะพูดตรงๆเวลาเราเหลือบดูเอ้ยหญ้าบ้านเขาคือจริงๆมันอาจจะเป็นการกระเจิงของแสงการตกกระทบของแสงที่แบบมันอาจจะเขียวเหมือนกันสามีชาวบ้านก็จะมักจะหล่อกว่าสามีของเราอย่างเงี้ยฮะ
เออหรือไม่ลูกลูกชาวบ้านลูกชาวบ้านก็เก่งกว่าลูกเราคิดออกว่าแต่จริงๆลูกลูกเราเก่งๆแต่เราไม่เคยได้ยินด้านไม่ดีของลูกชาวบ้านเวลาได้ยินด้านไม่ดีของลูกชาวบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอได้ได้ยินด้านดีลูกชาวบ้านก็จะมาเทียบลูกเราคือหลายหลายคนเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยฝรั่งมีคำพูดเลยนะครับ
<laughs> เออ เอาสิ ฮะ ฮะ ฮะ
grass is greener on the other side อันนี้เป็นพฤติกรรมงั้นเรามีสมมติเรามีชิโนแวคอยู่ เราก็จะรู้สึกว่าอยากได้ยี่ห้อนั้นอยากได้ยี่ห้อนี้อยากได้ยี่ห้อนู้นก็ดียี่ห้อนั้นก็ดีแต่พอได้ยี่ห้อใหม่มานะ
ฮะฮะ
คอยอยู่นะก็จะเกิดพฤติกรรมใหม่ว่าโอ้ยี่ห้อใหม่นี่ก็มีปัญหานั้นมีปัญหาอยากได้ยี่ห้อโน้นอยากได้ยี่ห้อนั้นอยากได้ยี่ห้อนู้น
มันเกิดการเปรียบเทียบตลอดเวลา
ใช่แต่ตอนนี้มันไม่ได้มีทางเลือกเยอะนักหรอกถ้าจะพูดตามตรงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าสมมติว่ามันผ่านมาตรฐานแล้วอ่ะท่านรีบใช้เถอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าท่านเก้ๆกังๆรอให้เกิด
อืม
herd immunity ทั้งสังคมมี immune system ไปด้วยกัน มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันตัวเองก่อนเพราะโรคนี้เวลามันมันบอกไม่ได้ว่าฉันจะเป็นอย่างรุนแรงหรือไม่เป็นอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
ใช่ ฮะ
ฉีดวัคซีนก่อนเพื่อลดความรุนแรงไม่ได้ไม่ไม่ได้ลดการไม่ได้ป้องกันการเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ชัดเจน อาจจะติดได้แต่ติดแล้วจะไม่รุนแรงถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วไม่ใส่หน้ากากไปวิ่งเล่นหาชาวบ้านไม่ใช่
ใช่
ฮะ
แต่ว่าไม่รุนแรงแล้วและ
ฮะ
ความไม่รุนแรงไม่พอเราอาจจะเอาสิ่งที่ติดไปติดชาวบ้านที่เขายังไม่ได้ฉีดก็ได้ไงมันอันตรายกับคนอื่นเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องรักษา
อื ม อืมอืม
distancing ใส่หน้ากากอะไรเหมือนเดิมงั้นประเด็นเรื่องอันเนี้ยอยากให้ท่านสะกิดใจว่า
อืม
grass is greener on the other side
ฮะ
อีกอย่างหนึ่ง
ยังไงครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องการตลาดก่อนที่จะไปเรื่องของจุฬาวัคซีนเนี่ยคือ วันนี้ผมใส่เสื้อ กั๊กตัวเดียวกับที่ขึ้น TED Talk เลยนะ
โอ้ยเหรออาจารย์
หลายปีที่แล้ว
ตัวที่เป็นตำนานแล้วบุกทุกคนก็ฮือฮาฮะ
ตอนที่ขึ้น TED Talk เนี่ยมีคนสนใจอย่างที่คุณเล็กบอกจำนวนมากด้วยเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่งคือ กระดาษสีขาวหนึ่งใบ
ครับ
มีหยดหมึกหนึ่งหยดอยู่ที่กระดาษสีขาวคำถามคือท่านเห็นอะไรในกระดาษนี้ทุกคนตอบหยดหมึก
อืม อ้าวก็มันพื้นมันขาวอ่ะก็ต้องเห็นหยดหมึกสิ
อืมแล้วทำไมไม่เห็นพื้นขาวอ่ะ ทำไมคนไม่สนใจพื้นขาวที่มีเก้าสิบเก้าส่วนเห็นหยดหมึกแค่ส่วนเดียวอ่ะแล้วก็ติเรื่องหยดหมึกนี้เยอะมากเลย
อืม อืม
คนจะเห็นลบมากกว่าบวก
อ่าฮะ
งั้นเวลาวัคซีนอะไรแล้วท่านจะได้ฉีดท่านจะกลัววัคซีนตัวนั้นมากกว่าปกติเพราะเห็นส่วนลบมากกว่าส่วนบวก
เออจริงด้วย
พอชิโนแวคมาไอ้ชิโนแวคเขาบอกว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี
ฮะ
<laughs> แล้วพอพอแอสตราเซเนกามาแอสตราเซเนกาไม่ดีอย่างนั้นมีไข้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมารับรอง
อาจารย์เชื่อไหมมีคนรอบตัวจะแบบเนี้ยเปรียบเทียบทุกอันแล้วก็บ่นทุกอันแล้วก็แชร์ข่าวทุกอันอันนั้นฉีดแล้วก็แย่อย่างนั้นอันนั้นฉีดแล้วก็มีผลแบบนี้
เออแล้วพอเดี๋ยวคอยอยู่นะพอยี่ห้ออื่นมามันก็จะมีข้อเสียของแต่ละอันทุกอันมันมี side effect ของที่มันอยู่ดีเข้าไปในร่างกายของเรายังไงก็มี side effect เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าท่านไม่ทำใจให้เป็นกลางมากขึ้นไม่เห็นประโยชน์อย่างเป็นข้อเท็จจริงท่านจะเห็นแต่โทษแล้วท่านจะรู้สึกกลัวแล้วท่านจะไม่สบายใจแล้วท่านจะทุกข์นะครับก็ให้ท่านเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นก็
อืม ฮะ
ถ้าพูดในมุมของพฤติกรรมผู้บริโภคก็จะมีอีกสองเรื่องไม่ค่อยมีคนพูดกันนะผมว่าสองมิตินี้สำคัญนะอย่างน้อยก็จะได้ทำใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วก็มีความสุขมากขึ้นในชีวิตอ่ะ
ครับ ครับ
grass is greener on the other side คือมัวแต่ไปดูหญ้าบ้านชาวบ้านเปล่าแต่เราไม่มีสิทธิ์ได้หญ้าอันนั้นมามาใช้นะ
อืม
แล้วถึงเราได้หญ้านั้นมาเราจะกลับมามองบ้านตัวเองเออของเราก็สวยดี
อืม
อันที่สองคือเราไปมองข้อเสียมากเกินที่ควรจะมองหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวเราทุกข์แย่เลยนะอันนี้คือสองเรื่องครับ
อ่า ครับแล้วก็พอขยับมาที่เรื่องของจุฬาซึ่งเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
กำลังจะผลิตวัคซีนฝีมือคนไทย
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยก็พัฒนาเรื่องของวัคซีนจุฬามายาวนานนะครับ
ฮะ
แล้วเราก็รู้ว่ามันคือเครื่องมือสำคัญที่จะหยุดปัญหานี้ได้ แล้วมากกว่านั้นคือมีคนถามก่อนเรื่องแรกก่อนคุณเล็กทำไมต้องมีวัคซีนเอง
เออนั่นสิ
เออไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันชิโนฟาร์มชิโนแวคหรือแอสตราเซเนกาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันก็น่าจะโอเคแล้วไง
มันของมีให้ซื้อตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
ฮะ
คำถามคือ แล้วถ้าเขาไม่ขายให้เราวันหนึ่งอะ
อืม
เราจะทำงานหรือเราจะใช้ชีวิต ในวันที่มันมีโรคพวกนี้ยังไง ดังนั้นเนี่ยการมีวัคซีนเป็นของตัวเองบางทีมันช่วยในเรื่องของประเด็นความมั่นคงของสังคมเราเลยนะคุณเล็ก
โอ้จริงด้วยอาจารย์จริงด้วยแค่วัคซีนมาช้ากว่ากำหนด
ครับ
การขนส่งมีปัญหาหรืออะไรต่อมีอะไรที่รับรองใหม่รับรองมันก็มีผลหมดเลย
ใช่คือแล้วประเทศเรายอมรับกันไหมเราว่าประเทศเราไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าทุกประเทศบีบจะเอาวัคซีนจากบริษัทเอกชนใดๆก็ตามประเทศมหาอำนาจจะได้ไปก่อน
ฮะ เอาประเทศไทยไม่ใช่มหาอำนาจเหรออาจารย์
เอาเหรอผมก็
ตัวผมเองยังคิดว่าผมสำคัญที่สุดในโลกเลย <laughs> เอาเขาไม่ได้คิดแบบนี้กันเหรอ
<laughs> อานะ อานะ ของเราก็เป็นประเทศเล็กๆน่ารัก
เออ ถูกต้อง
อ่าเป็นแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ต้องชัดชัดเจนนะครับพอคุยกันแบบนี้เนี่ย การมีวัคซีน
อืม
ที่ประเทศเราเป็นเจ้าของก็คงเป็นเรื่องดีนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสองคณะตามที่คุณเล็กบอกคณะแพทยศาสตร์หนึ่ง สองคือคณะเภสัชศาสตร์
ครับ
ก็ได้พยายามพัฒนาวัคซีนของคนไทยที่คณะแพทย์เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าจุฬา โคฟ สิบเก้า
มาจากโควิดนั่นแหละใช่ไหมไม่ใช่หมายความว่าเป็นชื่อรัสเซียหรือแบบว่านาตาชาโรมานอฟอะไรพวกนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะ
อ่า <laughs> เป็นตัวดูโอวี ใช่ไหม
เออเออมัน ซี โอ วี มาจากโควิดนี่แหละ
<laughs> ครับก็
ไม่ใช่วัคซีนไม่ใช่รัสเซียทำไม่ใช่
โดยทีมของคณะแพทย์นะครับโดยท่านอาจารย์หมอเกียรตินะครับได้กรุณาพัฒนาขึ้นแล้วก็ดูจะเป็นวัคซีนที่อยู่แนวหน้าที่สุดของประเทศไทยวันนี้
ฮะ ว้าว
นะครับก็เข้าใจว่าประมาณปลายเดือนนี้โดยประมาณนะครับปลายเดือนนี้นี้เลยก็คือมิถุนายน
ฮะฮะ ฮะ
ก็จะได้ฉีด เข้าอาสาสมัคร
อืม
ก็คือฉีดคนแล้ว
ฮะ
หลังจากเขาฉีดมาหมดนะฉีดหนูฉีดลิงฉีดอะไรก็มันก็ได้ภูมิอย่างดีมาตลอดแต่คนไม่ใช่ลิงแล้วคนก็ไม่ใช่หนู
อืม ฮะ
คนก็คือคนตอนนี้ก็ได้ผู้คือพอบอกว่ามีการต้องใช้อาสาสมัครเราก็นึกว่าจะมีคนมาอาสาไหมปรากฏโอ้โหกรูกันมา
กรูกันมา เป็นไงครับ
เกินกว่าที่ต้องการจนต้องออกมาบอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นรอบเดี๋ยวมาเป็นรอบๆรอบๆแต่ได้ได้ต้องขอบพระคุณสังคมไทยว่าก็จะช่วยทุกคนก็เข้าใจความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันไปนะครับ
ฮะ อืม
นั่นก็เป็นความคืบหน้าของจุฬาโคฟ สิบเก้า จากคณะแพทยศาสตร์อันนี้ก็ต้องสิ่งที่ท่านควรทำตอนนี้คือส่งใจ
ฮะ และและถ้าเกิดสมมุติว่าการทดสอบในอาสาสมัครในไตรมาสที่สามนี้ลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ย
ส่งใจ
มันก็จะมาถึงไตรมาสไตรมาสที่สี่ก็กับประชาชนไหมหรือต้นปีหน้าไหมหรือแล้วแต่กำหนดการก็ติดตามข่าว
ก็มีการกำหนดไว้เรียบร้อยว่าถ้าสมมติว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่างเป็นไปตามนี้เนี่ยครับตั้งประมาณปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าเนี่ยเราจะได้มีวัคซีนของคนไทย
ฮะ ว้าว เยี่ยมฮะ
มาใช้ซึ่งน่าจะเป็นเวลาที่พอดีพอดีนะคือเราตอนนี้ก็ยังไม่มีคนรู้ว่าประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งเรื่องวัคซีนคุณเลยคือฉีดวันนี้ผมฉีดชิโนแวคแล้วสองเข็ม
ฮะ
คำถามคือมันเหมือนกับ ไข้หวัดใหญ่ไหมปีหน้าผมต้องฉีดอีกปะ
เออนั่นสิอาจารย์ นั่นสินั่นสิ
คำตอบคือยังมีข้อมูลเชิงวิชาการไม่มากพอ
ต้องศึกษา
ต้องรอก่อนตอนนี้ทุกคนก็ศึกษาเรื่องนี้กันอยู่หลายๆคนก็ศึกษาเรื่องนี้กันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลชัดเจนนะครับคือถามแพทย์จำนวนมากคือผมเองไม่ใช่แพทย์นั้นพูดได้เต็มปากไม่ได้ก็ต้องไปเรียนถามท่านอาจารย์แพทย์ทั้งหลายมาก่อนมาตอบท่านก็คือว่าตอนนี้มีคนทำวิจัยอยู่บ้างแต่ข้อมูลยังไม่มากเพียงพอที่จะฟันธง
ฮะ ฮะ
ครับก็ยังไม่รู้แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปก็อาจจะเป็นเวลาที่ดีทีเดียวที่เราก็จะมีวัคซีนของคนไทยที่สามารถที่จะให้บริการแก่สังคมไทยได้
อ่า อย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามันจะมีเพียงพอนะและคนไทยก็จะสามารถเข้าถึงมันได้นี่คือส่วนของคณะแพทย์อีกอันนึง
ครับ ครับ คณะเภสัชศาสตร์นะครับท่านเคยได้ยินชื่อวัคซีนตัวนี้คือวัคซีนใบยา
ฮะ เคยได้ยินฮะ
อ๋อถ้าเป็นของคณะแพทย์เนี่ยเทคโนโลยีก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ฮะ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับตัว แอสตราเซเนกา
อ๋อฮะ
ครับคือชิโนแวคเนี่ย พูดง่ายๆคือเชื้อตาย
ฮะ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีมายาวนานบางทีใช้คำว่าเทคโนโลยีโบราณข้อดีของเทคโนโลยีโบราณก็คือ เอ่อค่อนข้างมั่นใจได้ว่า side effect เนี่ยเราควบคุมดูแลได้มากทีเดียว เพราะเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม
ครับเอ่อข้อดีคือหลังจากที่เขาไปทดลองภูมิขึ้นเร็ว
อ๋อเหรอฮะ
ภูมิขึ้นเร็ว อย่างเช่น แอสตราเซเนกาเนี่ยฉีดเข็มแรกปั๊บภูมิแป๊บหนึ่งภูมิขึ้นเลย ไม่ต้องรอเข็มสอง
ฮะ
เข็มสองยิ่งเข้าไป boost ยิ่งดีขึ้น
อ๋อฮะ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นซิโนแวคซึ่งเป็นเชื้อตายเนี่ยต้องเข็มแรกควรจะขึ้นนิดหน่อย
ฮะ
เข็มสอง
ฮะ
แล้วรออีกสักพักหนึ่งมันถึงจะขึ้น
อ่า
ไปในระดับเดียวกับคนที่เคยติดมาแล้วนะครับเอ่องั้นขึ้นช้าขึ้นเร็วต่างกันก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ฮะ
แต่ว่า ความมั่นอกมั่นใจว่าเคยใช้มานานกับเคยใช้มายังไม่เคยใช้มาก็จะมีความต่างกันเช่นกัน แต่ว่าของคณะแพทย์นี่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ฮะ
ครับของคณะเภสัชเนี่ยจะเป็นการสกัดโปรตีนจากใบยาสูบ
อ๋อฮะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีก็ใช้มาประมาณ สิบ กว่าปี แต่ว่าเทคโนโลยีการสกัดโปรตีนจากใบยาสูบนี่ไม่ใช่ใบยาสูบที่เราเอามาใช้ทำบุหรี่ที่บ้านเรา มันเป็นใบเป็นพืชตระกูลยาสูบจากออสเตรเลีย แล้วก็ใช้ในการทำ ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างหลากหลายมาก่อนหน้านี้
ฮะ
เช่นการทำ strip test
อ๋อฮะ
ที่ชื่อใบยา strip test นะครับสามารถที่จะตรวจโควิดเบื้องต้น เป็นการบริการและกระบวนการตรวจโควิดเบื้องต้นได้ใน สิบห้า นาทีจากหยดเลือด
ฮะ
ไม่ต้องไปกวาดคอ ไม่ต้องไปแยงจมูกอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเบื้องต้นนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขาเอาแนวคิดแล้วก็เทคโนโลยีเรื่องของตัวการสกัดโปรตีนจากใบยาสูบมาทำเรื่องของวัคซีนที่มีการบริจาคกันคนละห้าร้อย
ครับ
ห้าร้อยอ่ะ
ครับ
ครับ แล้วตอนนี้ให้ท่านสบายใจว่ากระบวนการทำต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เขาก็หวังว่าปลาย ปลายปีนี้ ไม่ใช่ปลายปีด้วยซ้ำประมาณสิงหากันยาน่าจะได้ทดลองในคนเช่นเดียวกัน
อืม
เอ๊ะทำไมเมืองไทยต้องมีหลายๆวัคซีนด้วย
นั่นสิอาจารย์เพราะว่า
อ่ะ
โรงเรียนแพทย์ที่อื่นเขาก็มีพยายามทำเหมือนกัน
ใช่ คำตอบคือทำขึ้นมาเยอะๆเลยครับไม่เป็นไรหรอกมันก็เหมือนกับที่ในอเมริกามีหลายๆยี่ห้อทำไง
ฮะ ฮะ
ถูกป่ะไฟเซอร์ก็อเมริกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็อเมริกาแล้วบางอันก็อาจจะเหมาะกับบางคนบางอันก็อาจจะเหมาะกับบางคนแล้วก็จะได้มีการแข่งขันในเชิงของธุรกิจ
ทำเถอะเพราะอย่างน้อยคนในวงการการศึกษาคนในวงการแพทย์เก่งขึ้นแน่
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือทุกคนจะได้เก่งไปพร้อมกันเพิ่มเติมขึ้นแต่ทำไมถึงต้องบอกว่าต้องแข่งขันเชิงธุรกิจเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเกิดการแข่งขันเชิงธุรกิจมันจะบูสต์ให้ต้นทุน
ฮะ อ๋อ
ต่ำลงคนจะเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้นเราก็เชื่อในมุมนั้นด้วย
ฮะ อืม
อืม
ก็หวังว่าผมหลายคนก็คาดการณ์ว่ามิถุนายนบรรยากาศแบบนี้ ในเดือนกรกฎาคมและถัดๆไปเนี่ยบรรยากาศมันจะผ่อนคลายขึ้นผ่อนคลายขึ้นแล้วเราก็จะอุ่นใจเรื่องวัคซีนมากขึ้นก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
ครับ ก็นำข้อมูลนี้มาฝากท่านทำไมถึงนำข้อมูลนี้มาฝากท่านเพราะว่ารับหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการดูแลศูนย์วัคซีนของจุฬาและทำหน้าที่สื่อสารองค์กรก็เลยเอาข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลที่ผมศึกษาเองนะครับเป็นข้อมูลที่ไปหามา
ฮะ
รับข้อมูลมาจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แล้วนำมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ
ฮะ
เพื่อให้ท่านได้สบายใจว่า หนึ่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ดูแลสังคมในเรื่องราวของศูนย์วัคซีนมา
ฮะ
อย่างมีประสิทธิภาพโดยตลอดนะครับ แล้วก็เราใช้แนวคิดใหม่ซึ่งเป็นนวัตกรรมคือการ register เป็นกลุ่มไม่ใช่มาทีละคน
อืม
โดยดูแลกลุ่มที่เป็นสถาบันการศึกษากับผู้ให้บริการสาธารณะ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงสำคัญคือคำนี้เลยนะ เราเน้นคนที่เสี่ยงสูงสูงก่อน
ฮะ
เพื่อลดความเสี่ยง นะครับในวันที่เราไม่สามารถฉีดให้ได้ทุกคนอย่างอย่างทันทีภายในวันเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ประเด็นที่สองคือมีคนถามมาเยอะมากเรื่องวัคซีนจุฬาตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ฮะ
ก็โชว์ให้เห็นเลยว่าสบายใจนะครับ วัคซีนจุฬาตอนนี้ทั้งฝั่งแพทย์และฝั่งเภสัชทำได้ดีมากแล้ว แล้วก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญของสังคมไทยต้องส่งแรงใจไปเยอะๆ อีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้ฝากไว้ก็คือประเด็นเชิงธุรกิจและการตลาดว่าบางทีเอาแนวคิดเรื่องการตลาดพฤติกรรมผู้บริโภคมาปรับใจตัวเอง
อืม
ให้เห็นว่าเอ๊ะบางทีเราก็แพนิคมากเกินไป เพราะ เราเห็นจุดดำมากกว่ากระดาษขาว แล้วเราก็เห็น หญ้าที่หน้าบ้านคนอื่น เขียวกว่าหน้าบ้านเราอยู่เสมอ grass is greener on the other side
อื ม อืมโอ้โหจบได้ครบอารมณ์มากเลยนะฮะสำหรับเรื่องราวที่นำมาพูดกันวันนี้แล้วก็เชื่อว่าเราน่าจะเห็นพัฒนาการของทั้งศูนย์วัคซีนและตัววัคซีนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สิ่งที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะทำให้กับสังคมต่อไป
ครับแล้วก็ฝากประเด็นว่า ท่านสามารถหาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้ได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับรวมถึงที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเว็บไซต์หลายคนอาจจะยังไม่เคยเข้าเว็บไซต์จุฬาฝากเข้าเว็บไซต์จุฬานิดนึงครับ
ฮะ เป็นไงครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช ยู แอล เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
จุฬาดอท
ครับ
เอ ซี ดอท ที เอช
ครับเราก็จะมีหัวข้อหนึ่งน่าสนใจชื่อจุฬาจุฬารู้สู้โควิด
ฮะ
ซึ่งก็จะให้ความรู้ด้านโควิดว่า ปฏิบัติตัวยังไงวัคซีนยังไงข้อมูลวัคซีนเป็นแบบไหนตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
ฮะ
บางทีมีความรู้แม้กระทั่งว่าเอ๊ะ ฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วต้องทำยังไงต่อ
เออ
เออแล้วฉีดวัคซีนเข็มสองเนี่ยฉีดเสร็จแล้ว อยากได้จะจะไปขอไอ้วัคซีนพาสปอร์ต ขอยังไงขอที่ไหนมีความรู้เรื่องราวเหล่านี้ให้ท่านได้เอาไปใช้ได้อย่างเต็มที่ด้วยก็ลองฝากนะครับจุฬารู้สู้โควิดครับ
ฮะ ครับ นี่ก็คือรายการ Biz Genius วันนี้นะครับที่ให้ความรู้แล้วก็อัปเดตกันแต่ว่าไม่ต้องส่งข้อความ inbox มาในเพจวิทยุจุฬามาถามอาจารย์เอกว่าฉีดตัวไหนดีตัวไหนฉีดแล้วขาวฉีดแล้วหน้าไม่แข็งอย่างเงี้ยนะ <laughs> หรือ
อันนั้นอาจจะพอตอบส่วนตัวได้
เออหรือฉีดแล้วรวยแล้วพวกนี้ไม่ต้องนะ <laughs> ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ